ลมค่ำคืนพัดแรง กลิ่นดินชื้นโชยมากับสายลม พาเสียงหรีดหริ่งเรไรประสานกับเสียงนกแสกครางหวิววิว ในยุคที่ป่ายังดิบชื้นเต็มไปด้วยรอยเสือรอยช้าง และเงามืดของวิญญาณเร่ร่อน พระธุดงค์สายเก่ามักออกจาริกเพื่อโปรดสัตว์ และล้างอาถรรพ์ตามที่ผู้คนลือเล่า หลวงปู่สุก พระธุดงค์ชราผู้ผ่านการภาวนามากว่าครึ่งชีวิต ท่านถือกลดเก่าผ้าสบงสีซีดขันน้ำและบาตรเพียงใบเดียว เดินทางตามคำเล่าของชาวบ้านว่า เขาจุก เป็นป่าดงอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยามค่ำคืน ที่นั่นมีคนหายไปนับไม่ถ้วน บ้างก็ว่าผีพรายลากลงบึง บ้างก็ว่าเสือสมิงเฝ้าป่า บ้างเล่าว่าเสียงระฆังลึกลับดังขึ้นเองทุกคืนเดือนดับ หลวงปู่สุกไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์ตำนาน ท่านมาเพื่อโปรดสัตว์และปลดปล่อยวิญญาณที่ติดค้างอยู่ในป่าแห่งนี้ กลดถูกปักลงใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงพระภาวนาดังแผ่วไปตามลมราตรี แล้วค่ำคืนแรกของการธุดงค์ในเขาจุกก็ได้เริ่มต้นขึ้น สายลมยามเย็นพัดกลิ่นดินชื้นและหญ้าป่าลอยมาแต่ไกล ตะวันคล้อยต่ำใกล้จะลับฟ้า เงาไม้ใหญ่ทอดยาวราวกับแขนยักษ์กางกรงเล็บ เพื่อต้อนผู้มาเยือนให้เดินลึกเข้าไปในผืนป่า หลวงปู่สุขพระธุดงค์วัยชรารูปหนึ่ง เดินเท้าเปล่าช้าๆตามเส้นทางเกวียนเก่า มีเพียงกลดเก่าผ้าสบงสีหม่นบาตรเก่า และไม้เท้าหนึ่งท่อนที่ท่านใช้พยุงร่างที่ผ่านการธุดงค์นับไม่ถ้วน โยมว่าเขาจุกนี้มีของเฮี้ยนจริงหรือ หลวงปู่เอ่ยถามชายชราผู้เดินมาส่งที่ปากทางเข้า โห หลวงปู่ถามอย่างนั้นก็เหมือนถามว่าคืนเดือนดับมีดาวไหม ชายชราส่ายหัวสีหน้าหวาดหวั่น ที่นี่น่ะหายไปกี่ชีวิตแล้วไม่มีใครนับได้ เสียงระฆังยามวิกาลก็ดังทุกเดือนดับ พวกผมไม่กล้าเข้าไปตั้งแต่ตะวันยังไม่ลับเขาเลย หลวงปู่เพียงยิ้มบางๆไม่กล่าวอันใด ท่านรับฟังด้วยใจสงบก่อนยกมือพนม โยมกลับไปเถอะ คืนนี้อาตมาจะปักกลดที่เชิงเขานี้ก่อน ฟ้าสลัวลงอย่างรวดเร็ว ลมเย็นพัดแรงจนยอดไม้เสียดสีกันเกิดเสียงครืนครืน คล้ายเสียงคนพึมพำไกลๆ หลวงปู่สุขนั่งขัดสมาธิใต้ต้นสมอใหญ่ จุดเทียนเล่มเดียววางข้างบาตรแล้วภาวนาบทพระคาถาอิติปิโสเสียงแผ่ว ยิ่งดึก ความวังเวงยิ่งโอบรัดทุกสรรพสิ่ง สายหมอกคลอคลึงพื้นหญ้า กลิ่นคาวดินและน้ำบึงเก่าลอยตามลมมากริ้งกริ้งกริ้ง เสียงระฆัง ดังขึ้น3 ครั้ง ทั้งที่รอบด้านมีเพียงต้นไม้กับความมืด หลวงปู่ลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาขุ่นแต่แน่วแน่ มองไปตามเสียงนั้นเห็นเพียงเงาตะคุ่มเหมือนคนเดินเรียงรายอยู่ลิบๆในความมืด บางเงาเหมือนหามอะไร บางเงาเหมือนยกมือไหว้ ทว่าพอจ้องนานเข้า กลับกลายเป็นเพียงละอองหมอกลอยผ่าน ท่านไม่หวั่นไหวก้มหน้าภาวนาต่อ เน้นย้ำเมตตาบารมี สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งหลายเอ๋ย ถ้าทุกข์เพราะบ่วงกรรมก็ขอให้ได้คลาย เสียงลมเงียบสนิทฉับพลัน เหมือนป่าทั้งผืนหยุดหายใจ ก่อนที่เสียงบางอย่างคล้ายฝีเท้าสัตว์ใหญ่จะเดินอ้อมรอบกลดช้าๆ แล้วก็หยุดอยู่เบื้องหลัง หลวงปู่ไม่ได้หันไปมอง ท่านเพียงหยิบลูกประคำขึ้นสวด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโห เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆจางหายไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสาบสัตว์ป่าคละเคล้ากลิ่นเน่า รุ่งเช้า หลวงปู่ลืมตาขึ้นในแสงแดดอ่อน ตรงหน้ากลดปรากฏรอยตีนเสือขนาดใหญ่ล้อมเป็นวง แต่รอยนั้นกลับหายไปเฉยๆเมื่อเดินห่างจากกลดเพียง3 ก้าว ราวกับไม่มีสิ่งใดเคยเหยียบย่ำ หลวงปู่ยิ้มบางๆ เอาละเขาจุก อาตมามาถึงแล้ว แดดบ่ายคล้อยลงช้าๆ เมื่อหลวงปู่สุกก้าวลึกเข้าไปตามทางเดินสัก ในป่าเขาจุก พื้นป่าที่นี่ไม่เหมือนป่าทั่วไป ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นหนาทึบจนแสงแทบลอดไม่ถึง กลิ่นดินอับชื้นผสมใบไม้ผุกรุ่นไปทั่วทุกย่างก้าว อาตมาได้ยินเสียงระฆังเมื่อคืนนี้ คงไม่ใช่เสียงลมพัดกระทบหรอก หลวงปู่พึมพำในใจ พลางใช้ไม้เท้าคลำทางไปตามรอยเกวียนเก่าที่แทบเลือนหาย เมื่อถึงลานกว้างใต้ต้นยางใหญ่ ท่านหยุดพักปักกลดอีกครั้ง และตั้งใจจะค้างที่นี่เพื่อฟังให้ชัดว่าระฆังนั้นดังจากทิศใด ตกกลางคืนลมเย็นโชยมาแผ่วๆ ดวงจันทร์เพิ่งครึ่งเสี้ยวส่องลอดพุ่มไม้ลงมาเป็นลายเส้นสีเงิน บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจตนเอง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ราวกับดังมาจากทิศเหนือ หลวงปู่สุกนั่งขัดสมาธิ ดวงตารีลงมองผ่านเงามืด ท่านไม่ยกมือปิดหูไม่ไล่ไม่เรียก เพียงสวดภาวนาให้จิตนิ่งสงบ แล้วสายตาพลันสะดุด เงาคน5-6 คนเดินเรียงแถวบนทางป่า ขบวนแปลกตาเหมือนขบวนแห่โบราณ บ้างหาบระฆังเก่า บ้างถือธงผืนขาดรุ่ยเดินผ่านไปช้าๆ โดยไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเสียงระฆังที่ดังขึ้นพร้อมทุกย่างก้าว หลวงปู่เอื้อมมือจับลูกประคำเบาๆ สัตว์ทั้งหลาย ถ้าท่านติดค้างอยู่ก็ขอให้จงปล่อยวาง ทันใดนั้น หนึ่งในเงานั้นหันหน้ากลับมาดวงตาเว้าโบ ไม่มีลูกตา ปากฉีกยาวเหมือนถูกเฉือน หยดเลือดแห้งกังติดตามซอกแก้ม เสียงระฆังหยุดทันที ป่ากลับเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นตุบ ตุบ หลวงปู่ไม่หลบตา ท่านกลับยกมือประนมสวดคาถาเมตตาแรงขึ้น อหังเมตตาสัพเพสัตตา หมอกหนาจับตัวทันใด เงาทั้งหมดค่อยๆจางหาย เหลือเพียงระฆังเก่าใบหนึ่งห้อยอยู่กับกิ่งไม้ทั้งที่เมื่อหัวค่ำยังไม่มี ท่านลุกขึ้นพิจารณาไกลๆ ระฆังนั้นเป็นสนิมเขอะ มีอักษรโบราณจารึกที่อ่านแทบไม่ออก นี่มันระฆังบอกศึกยุคเก่า เขาฝังกันไว้แล้วไม่ทำพิธีปลดหรือ หลวงปู่สุขยกมือตาเบาๆ รู้สึกเย็นยะเยือกจนปลายนิ้วชา ที่แท้ พวกเจ้าเฝ้าสมรภูมิไม่ยอมไปเกิดสินะ คืนนั้นท่านปักกลดอยู่ใต้ระฆังใบเก่า สวดภาวนาตลอดคืน ลมพัดแรงบ้างเงียบสงบบ้างเหมือนป่าทั้งผืนเฝ้าจับตามอง รุ่งเช้า ระฆังหายไป เหลือเพียงกิ่งไม้โล่งๆเหมือนไม่เคยมีสิ่งใดแขวนอยู่ หลวงปู่สุขยิ้มบางๆอีกครั้ง เฮ้อ เสียงระฆังยามวิกาลนี่คงเป็นเพียงประตูด่านแรกเท่านั้น ท่านหันหลังให้ลานนั้น แล้วก้าวลึกเข้าไปในเขาจุกต่อ แดดบ่ายเริ่มแรงขึ้น เมื่อหลวงปู่สุขก้าวลึกเข้าไปในเขาจุก พื้นดินที่เคยเป็นดินแข็งเริ่มแฉะเป็นดินโคลน ร่องรอยสัตว์ป่าลาดเลยเต็มทาง ไม่ว่าจะเป็นรอยเก้ง รอยหมูป่า และรอยตีนเสือที่ล้ำเข้ามาลึกกว่าที่ควรจะเป็น จนกระทั่งได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมชา ชา ท่านชะงักก้าวหรี่ตามองไปด้านหน้า บึงกว้างทอดตัวนิ่งสนิท น้ำสีคล้ำขุ่นดำราวกับน้ำหมึก ไม่มีลมพัดแต่ผิวน้ำกลับเป็นระลากเล็กๆ เหมือนมีใครซ่อนตัวอยู่ใต้นั้น ชาวบ้านเคยเล่าว่า บึงนี้นะหลวงปู่ มีผีพรายสาวรอฉุดคนไปกินตับ คำเล่านั้นแวบขึ้นในใจท่าน ทว่าหลวงปู่สุขมิได้มีแววหวั่นเกรงแม้แต่น้อย ท่านวางบาตรลงตั้งกลดใกล้ขอบบึงแล้วนั่งภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ เสียงสวดดังแผ่วไปกับลม พลันผิวน้ำกระเพื่อมแรงขึ้น ฟองอากาศผุดเป็นทางยาว ก่อนร่างบางๆของหญิงสาวผมยาวดำสนิทค่อยๆโผล่พ้นน้ำ ครึ่งบนเป็นหญิงงาม ครึ่งล่างคล้ายเนื้อเน่าแหว่ง น้ำไหลซึมออกมาเหมือนเลือด เสียงโห่ร้องแผ่วดังขึ้น หิ หิ หลวงปู่มาคนเดียวหรือจะ หลวงปู่สุขมิได้ขยับ ท่านลืมตาช้าๆมองตรงไป สังขารเป็นของไม่เที่ยง แม้จะยึดบึงนี้ไว้ก็ได้เพียงทุกข์ หญิงผีพรายแย้มยิ้มเห็นเขี้ยวเรียงซ้อน ทุกคนที่มาที่นี่ ต้องอยู่กับฉันทั้งนั้น น้ำรอบตัวนางพลันเดือดปุดปุดราวกับหม้อไฟ หลวงปู่หยิบลูกประคำขึ้นกำแน่น แล้วสวดคาถาธรรมบทเก่าแก่เสียงขึงขัง อวิชชาปจยาสงขารา อวิชชาดับเมื่อใดบ่วงทั้งหลายย่อมสิ้นเมื่อนั้น ทันใดนั้นผิวน้ำแตกเป็นฟอง เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องรอบบึง นางผีพรายดิ้นราวกับถูกบ่วงล่าม น้ำคล้ำเริ่มใสขึ้นทีละน้อย ซากกิ่งไม้ผุพังโผล่พ้นผิวน้ำราวกับเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนเร้นมานาน หญิงผีพรายน้ำตาไหลเป็นสาย เลือดที่เคยไหลเปลี่ยนเป็นน้ำใส ข้าไม่ได้อยากฆ่าใคร ข้าเพียงหิว เขาฝังข้าไว้ทั้งเป็นที่นี่ หลวงปู่โปรดเถิด หลวงปู่ยกมือขึ้นแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสพภพทุกขาวินสนตุ ลมแรงพัดวูบเดียว ร่างนางค่อยๆจางหาย เหลือเพียงผิวน้ำเรียบสงบดังเดิม กลิ่นคาวเน่าที่อบอวลมาตลอดทางก็พลันมลายไป รุ่งสาง หลวงปู่สุขใช้ไม้เท้าเคาะพื้นบึงเบาๆ หนึ่งดวงวิญญาณไปแล้ว แต่เขาจุกยังมีอีกหลายบ่วงรออยู่ ท่านก้าวเดินต่อ เสียงนกแสกไกลๆ ดังรับเหมือนประกาศการเริ่มต้นบทใหม่ของการธุดงค์ สายหมอกเช้าวันใหม่เคลือบคลานเข้าป่าเขาจุก หลวงปู่สุขเดินตามทางเก่า ที่มีเพียงรอยสัตว์ป่าทับซ้อนกันจนกลายเป็นเส้นทาง ลมพัดผ่านใบไม้เกิดเสียงซู่ซู่ราวกับมีใครกระซิบ ครั้นแดดเริ่มรำไร ท่านก็พบลานกว้างกลางป่า ที่นั่นมีศาลไม้เก่าแก่ตั้งเด่นอยู่ลำพัง หลังคามุงจากผุกร่อน หน้าศาลประดับด้วยหัวกะโหลกแขวนเรียงราย นับคร่าวๆได้ไม่ต่ำกว่า10 ใบ ทั้งของคนและสัตว์ มีกระดูกห้อยเป็นสายคล้ายเครื่องราง นี่มันศาลผีบูชายัญเก่าชัดๆ หลวงปู่เอ่ยเบาๆ กลิ่นคาวเลือดที่แห้งติดไม้ยังเหม็นอยู่ ทั้งที่เวลาผ่านมานับ10 ปีหญ้ารอบๆไม่ยอมขึ้นเหมือนพื้นดินถูกสาป หลวงปู่สุขนั่งลงหน้าศาล มือหนึ่งถือไม้เท้าอีกมือแตะลูกประคำ ท่านเริ่มสวดบทเมตตาชยันโต ชัยสิทธิจิตตังปริตตัง ทันใดนั้น อากาศรอบตัวเย็นเยือก ราวกับใครมาเป่าลมหนาวที่ต้นคอ เสียงกระโหลกกระทบกันกรุ้มกร่างกรุ้มกร่าง หัวกระโหลกเริ่มแกว่งไปมาเองทั้งที่ลมสงบสนิท เงาลางๆปรากฏบนประตูศาล รูปชายร่างสูงใหญ่ ผิวดำคล้ำดวงตาแดงฉาน เสียงแหบพร่าเอื้อนเอ่ย หลวงปู่ นี่คือเขตของข้า เจ้าจะมาแก้ของข้าไม่ได้ หลวงปู่สุขไม่หลบสายตา วิญญาณทั้งหลายล้วนเวียนว่ายเพราะบ่วงกรรม เจ้าเองก็ไม่ต่างกัน ชายเงาหัวเราะเบาๆก่อนหายวับ ทันใดนั้นพายุหมุนพัดวูบเดียว ลานศาลทั้งผืนโหมฝุ่นขึ้นตลบ กลีบใบไม้หมุนวนราวกับวงเวท หลวงปู่ยกไม้เท้ากระแทกพื้นตึง นะโมพุทธายะ แสงแดดส่องลาดเมฆลงมาตรงศาลพอดี เสียงหัวกระโหลกแตกแกร่งหลายลูกหล่นกระจัดกระจาย เหลือเพียงผงเถ้าสีดำที่ค่อยๆละลายไปกับพื้นดิน เสียงลมสงบ ป่ากลับมาเงียบงัน หลวงปู่สุขถอนหายใจเบาๆ เขาจุกเจ้าฝังบ่วงลึกไว้กี่ชั้นกันแน่ ท่านก้าวออกจากลานศาลไม่หันกลับไปมอง แม้เงาของศาลจะเลือนหายราวกับไม่เคยตั้งอยู่ แต่กลิ่นอาถรรพ์ยังคงติดตามมาตามลม2 วันผ่านไปหลังหลวงปู่สุขล้างอาถรรพ์ศาลเก่า ป่าลึกยิ่งเงียบผิดธรรมชาติ นกไม่ร้อง กวางไม่วิ่ง เสียงใบไม้ร่วงยังดังชัดราวกับหินตกบนพื้นดิน จนค่ำวันนั้น ขณะท่านปักกลดใกล้ห้วยเล็กๆ ที่จะใช้เป็นทางขึ้นเขาจุกตอนกลาง หูได้ยินเสียงกรอดกรอด คล้ายกระดูกบดกันอยู่ในความมืด หลวงปู่สุขนิ่งไม่ไหวติง หยิบไม้เท้าแตะพื้นภาวนาเบาๆ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ แสงตะเกียงวาบตามแรงลมเงาต้นไม้โยกไหว แล้วมันก็มา ดวงตาคู่หนึ่งสีแดงฉานลอยอยู่ห่างเพียง19 ร่างนั้นก้าวออกจากพุ่มไม้ เผยให้เห็นเสือโคร่งตัวมหึมา ลายบนหลังบิดเบี้ยวเป็นรูปรอยมือคน กรงเล็บยาวผิดธรรมชาติ กลิ่นคาวสาบลอยมาแต่จมูก แต่ที่น่ากลัวกว่านั้น มันโห่เราะ หะหะ หลวงปู่ นี่มันทางของกูใครเข้ามาต้องสังเวยเนอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเสือแท้ แต่เป็นเสียงคนปนสัตว์ หลวงปู่สุขเอ่ยเสียงเรียบ เจ้ามิใช่เสือธรรมดา เจ้าเคยเป็นคน ดวงตาสัตว์ยิ่งแดงฉานมันคำราม ข้าเคยเป็นพราน พรานที่ถูกหักหลัง ถูกฆ่าโยนซากให้สัตว์แทะกิน ข้าสาบานจะไม่ให้ใครข้ามด่านนี้จนกว่าจะได้ล้างแค้น มันกระโจนพรวด กรงเล็บฟาดผืนดินกระเด็นเป็นหลุม หลวงปู่ยกไม้เท้ารับพร้อมสวดคาถาเก่า นะโมพุทธายะสัทธาอิทธิฤทธิปัดเคราะห์เพทภัย แสงสว่างวาบออกจากปลายไม้เท้า ทำให้เสือสมิงผงะ ร่างมันบิดเบี้ยวกลายเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ใบหน้าเป็นพรานชราที่ชาวบ้านเคยเล่าว่าหายสาบสูญไปนานแล้ว ข้าหนาวเหลือเกินหลวงปู่ แต่ใจยังร้อน ข้าจะไปไม่ได้ จนกว่าคนที่ฆ่าข้าจะได้รับกรรม หลวงปู่สุขเมตตามองตาไม่กระพริบ กรรมใครกรรมมัน เจ้าผูกใจจองเวรไว้ก็ยิ่งจมลึกกว่าเดิม ท่านเอื้อมลูกประคำออกแผ่เมตตา สัพเพสัตตาเวราโหนตุ อัพยาปัชฌาโหนตุ เสียงคำรามดังก้องป่า ก่อนร่างเสือสมิงค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงรอยตีนเล็กๆ ที่หายไปตามทางห้วยเหมือนถูกลมพัดลบ เช้าวันนั้น หลวงปู่สุขเดินต่อขึ้นด่านกลางเขาจุก เหลียวหลังเพียงแวบหนึ่งแล้วกล่าวเบาๆ บาปเวรนี้อาตมาช่วยได้เพียงเปิดทาง ส่วนเจ้าของกรรมต้องชดใช้กันเอง ลมพัดวูบแรกของค่ำคืนเงียบสนิท เสียงจักจั่นที่เคยร้องหายไปหมด ป่าเขาจุกในยามนี้เมื่อสนิทราวกับหมึกดำ แม้แต่เงามือก็แทบมองไม่เห็น หลวงปู่สุขยืนพิงไม้เท้ามองฟ้าที่ไร้แม้แสงจันทร์ คืนนี้ เดือนดับ ท่านเลือกปักกลดบนเนินหินริมหน้าผา ด้านล่างคือป่าทึบที่เคยเป็นทางลัดของพรานสมัยก่อน แต่ปัจจุบันไม่มีใครใช้แล้ว เพราะหายไปกันหลายคนโดยไร้ร่องรอย หลวงปู่จุดตะเกียงน้ำมันเพียงเล็กน้อย แสงสลัววูบไหว ราวกับจะดับได้ทุกเมื่อ ท่านล้วงลูกประคำขึ้นกำไว้แน่นเริ่มภาวนาพุทธานุสติ ชั่วโมงแรกเงียบสนิท ชั่วโมงที่สองลมเริ่มแรง และชั่วโมงที่สาม กลิ่นคาวเลือดโชยมา หลวงปู่ หลวงปู่ เสียงกระซิบดังรอบกลดมาจากทุกทิศ เหมือนคนเป็นสิบพูดพร้อมกัน เงาดำเริ่มปรากฏรอบกลด ลักษณะบิดเบี้ยว บ้างไม่มีหัว บ้างแขนขาด บ้างเป็นแค่ครึ่งตัว รอยตาเว้าโบ๋สีขาวขุ่นมองมาที่ท่าน หลวงปู่สุขลืมตาขึ้น โยมทั้งหลายเหตุใดจึงติดที่นี่ เสียงหนึ่งดังตอบ พวกเราถูกฝังที่นี่หลวงปู่ ตายทั้งที่ยังถูกล่ามไว้ ถูกหักหลังในยามศึก เลือดเรายังติดแผ่นดิน ทันใดนั้นลมพัดแรงจนต้นไม้โยกโอน ก้อนหินกลิ้งหล่นจากหน้าผาดังครืน เงาผีทั้งหลายเริ่มกรูเข้ามาใกล้ บางตนยื่นมือเหี่ยวยาว บางตนแผ่ลิ้นสีดำสนิท หลวงปู่สุขมิได้ขยับแม้แต่น้อย ท่านนั่งขัดสมาธิกลางลมพายุ มือกดลูกประคำสวดเสียงหนักแน่น อิติปิโส ภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน รอบกลดเกิดแสงจางๆ เป็นวงสว่าง เงาผีทั้งหลายร้องโหยหวน ร่างแหลกกระจายเป็นหมอกควันดำลอยหายไป บ้างดิ้นทุรนทุราย บ้างเหมือนจะร้องไห้ เสียงสุดท้ายดังขึ้นข้างหู ท่านไม่ช่วยเรา ท่านแค่กันเราออกไป หลวงปู่เปิดตาช้าๆ อาตมาไม่ไล่เจ้าไปนรกดอก แต่อาตมาจะเปิดทางให้เจ้าไปในที่อันควร รุ่งเช้า เนินหินกลับเงียบสงบ ลมเช้าพัดมากลิ่นคาวเลือดจางหาย เหลือเพียงกองเถ้าดำเล็กๆ ราวกับซากของสิ่งที่เคยอยู่เมื่อคืน หลวงปู่สุขยืนพิงไม้เท้า เดือนดับผ่านไปแล้ว แต่บ่วงนี้ยังไม่สิ้นหรอก เช้าวันที่สี่ของการธุดงค์ แดดอ่อนลอดยอดไม้เหมือนเส้นด้ายทอง หลวงปู่สุขเดินตามลำห้วยเล็กๆ ขึ้นเนินไปจนพบพื้นที่โล่งกว่าปกติ ตรงกลางมีเนินดินสูง ข้างบนปักเสาไม้เก่าแหลกเหลือแต่ รอบนั้น ดินสีคล้ำกว่าที่อื่น และกลิ่นคาวสนิมจางๆยังลอยมา ทั้งที่เวลาผ่านมาไม่รู้กี่สิบปี หลวงปู่ใช้ไม้เท้าขุดเบาๆ พบรอยกระดูกเล็กๆขาวซีดปนกับเศษผ้าขาดรุ่งริ่ง ที่นี่ไม่ใช่ทางผ่านธรรมดา แต่เป็นที่ฝังศพหมู่ ท่านนั่งลงที่เชิงเนินหลับตาภาวนา พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ลมสงบเงียบสนิท แต่ในจิตเริ่มปรากฏภาพซ้อน เสียงกลองศึกโบราณดังขึ้นตุ้มตุ้มตุ้ม ภาพคนกลุ่มหนึ่งสวมผ้าแดงนำเชลยศึกและคนในหมู่บ้านมาฝังทั้งเป็น พร้อมฝังไหทองไหเงินทับลงไปก่อนกลบด้วยดินเนินนี้ เสียงร้องโหยหวนดังระงม พวกเราถูกฝังพร้อมทรัพย์สิน เลือดเรายังติดแผ่นดิน คนรุ่นหลังพยายามมาขุดแต่ไม่มีใครรอด ทันใดนั้น พื้นดินสั่นเล็กน้อยครืด ครืด เหมือนมีอะไรไต่ขึ้นมาจากใต้เนิน หลวงปู่สุขกำลูกประคำแน่นสวดคาถาเมตตา สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุคลา มือผีซีดขาวหลายสิบมือโผล่ขึ้นมาจากพื้น พยายามไขว่คว้าท่าน แต่เมื่อแสงแดดส่องกระทบหลังคากลด มือนั้นละลายเป็นเถ้าดำ เหลือเพียงคราบเลือดเก่าเป็นวงรอบเนิน ที่แท้ทรัพย์นี้เป็นขุมทรัพย์ต้องคำสาป หลวงปู่เอ่ยเสียงเรียบ คนที่ตายเพราะความโลภก็กลายเป็นผีเฝ้าทรัพย์ ส่วนคนที่ฆ่าก็ทิ้งเวรไว้ให้ลูกหลาน ท่านใช้ไม้เท้ากระแทกพื้นสามครั้ง ตึง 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 แล้วกล่าวเป็นเชิงประกาศ ทรัพย์นี้อาตมามิเอา อาตมาจะฝังมันด้วยพระธรรม ให้คนโลภเลิกแสวงหา ค่ำคืนนั้น หลวงปู่สุขทำพิธีผูกดวงวิญญาณ ปิดปากเนินด้วยคาถาบรรจุเมตตา ปล่อยให้ดินทรายถล่มลงมาทับทางเข้าขุมทรัพย์เลือดจึงเงียบลงอีกครั้ง ค่ำคืนนี้ฟ้ามืดสนิท ลมพัดเอ่ยกลิ่นดินเปียก หลวงปู่สุขเลือกปักกลดใกล้ต้นจามจุรีใหญ่ที่ยืนเด่นอยู่กลางทุ่งรกร้าง กิ่งก้านของมันทอดยาวราวกับมือคนกำลังแผ่รับใครสักคน ระหว่างนั่งภาวนา เสียงโห่ระเด็กดังแผ่วมา ฮึฮึหลวงปู่มาเล่นกับผมไหม เงาเล็กๆวิ่งวนรอบกลด เหมือนเด็กชายอายุราว7 ขวบ ร่างผอมซีดผิวซีดเหมือนถูกแช่น้ำตายมานาน ตาดำคล้ำลึกจนแทบไม่เห็นตาขาว โยม เจ้าคือใคร ทำไมมาอยู่ที่นี่ หลวงปู่เอ่ยถาม เด็กยิ้มเผยฟันดำเกรียง ผมรอพ่อ พ่อบอกจะพาผมกลับบ้าน แต่พ่อไม่เคยมา หลวงปู่สุขพิจารณา เห็นสายกำผูกติดที่คอต้นจามจุรี เจ้า ถูกฝังใต้ต้นไม้นี้หรือ เด็กเงยหน้าช้าๆน้ำตาดำไหล เขาฝังผมพร้อมแม่ เพราะพ่อแอบพาทรัพย์ไปซ่อน ผมตายเพราะลมหายใจถูกอุดด้วยผ้า พวกเขาบอกผมอย่าร้อง แต่ผมหายใจไม่ออก เสียงลมพัดวูบใหญ่ ใบจามจุรีไหวแรงเหมือนจะล้ม กลิ่นอับคาวคละคลุ้ง หลวงปู่สุขหยิบสายสิญจน์พันรอบต้นไม้พร้อมท่องคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต ทันใดนั้น เด็กกรีดร้องเสียงหลง ร่างบิดเบี้ยวกลายเป็นเงาดำเกาะลำต้น ไม่เอา ผมจะรอพ่อ ผมจะไม่ไป หลวงปู่หลับตาแน่น อาตมามิได้บังคับโยมไปเกิด แต่อาตมาจะเปิดทางให้เจ้าเห็นความจริง แสงวาบหนึ่งแล่นผ่านเผยภาพในอดีต พ่อเด็กคนนั้นเป็นคนงานขุดทรัพย์ เขาฆ่าเมียลูกเพื่อปิดความลับ กบหลุมแล้วหนีไปพร้อมทองคำ และไม่เคยกลับมา เด็กหยุดดิ้นน้ำตาไหลเป็นสีใส พ่อผม ทิ้งผมจริงๆเหรอ อาตมาไม่โกหกโยมหรอก ทุกดวงวิญญาณย่อมไปตามกรรม เด็กก้มศีรษะเบาๆ ร่างค่อยๆจางหาย เหลือเพียงเงาแสงลอยขึ้นสู่ฟ้า ใบจามจุรีสงบลงทันที หลวงปู่สุขถอนหายใจยาว คนตายเพราะโลภคนอยู่เพราะกรรม เวรนี้ยังไม่หมด ค่ำคืนเย็นจัด ป่าเขาจุกเงียบสนิทเหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง หลวงปู่สุขก้าวขึ้นหน้าผาเก่า เห็นเพียงเงามืดทอดยาวตามหน้าผา ลมแรงพัดกิ่งไม้เสียงกรอบกราบ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังตามหลังตุบตุบตุบ แต่ไม่พบร่างใครแม้แต่น้อย มีเพียงเงาคนวิ่งไล่ตามไปตามหน้าผาอย่างรวดเร็ว อาตมาเห็นเจ้าแล้ว เจ้าคือใครทำไมติดที่นี่ หลวงปู่พึมพำ เงานั้นหยุด มันยืนโอบแสงจันทร์ไว้ ดวงตาแดงฉานเปล่งแสงราวกับไฟวิญญาณ เสียงพร่าของมันแผ่วเบา ข้าคือหัวหน้าเก่าของเขาจุก คนที่ฆ่าทุกคนเพื่อครอบครองป่าทั้งหมด พวกเจ้ามายุ่งกับบ่วงข้าไม่ได้ หลวงปู่สุขไม่ขยับ ท่านนั่งลงขัดสมาธิ บ่วงนี้ไม่ใช่ของเจ้าเพียงผู้เดียว แม้แต่เจ้าที่ก็ตามยังต้องไปเกิดเมื่อถึงเวลา วิญญาณนั้นคำรามอย่างไม่พอใจ ลมหมุนวูบใหญ่ เงาทั้งหลายจากตอนก่อนๆเริ่มกรูเข้ามารอบตัว หลวงปู่ยกมือประนมสวดคาถา อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ แสงสว่างเล็กๆจากไม้เท้าทะลวงความมืด เงาคนบนหน้าผาพลันกระตุก ขาและแขนเริ่มบิดเบี้ยวก่อนจางหายเป็นเงาดำผสมหมอก ทันใดนั้น เสียงกระซิบของผีเก่าๆที่หลวงปู่เคยช่วยมาเรียงแถวดังขึ้น ขอบคุณหลวงปู่ ที่เปิดทางให้เราไปเกิด ลมสงบกลิ่นคาวเลือดจางหาย เหลือเพียงสายลมเย็นที่พัดผ่านหน้าผา หลวงปู่สุขยืนขึ้นช้าๆ เขาจุก เจ้าผูกบ่วงไว้หลายชั้น อาตมาผลาญบ่วงบางส่วนให้ แต่เจ้าเองก็ต้องรับกรรมที่ฝังไว้ ท่านเดินลงจากหน้าผา เงาทั้งหลายจางหายไปหมด แต่ความสงบยังมาไม่เต็มที่ เพราะยังมีความลับใหญ่ซ่อนอยู่ รุ่งเช้าวันสุดท้ายของการธุดงค์ แสงแดดอ่อนสาดลอดยอดไม้ลงมาเต็มป่าเขาจุก กลิ่นดินและใบไม้ชื้นปนไอหมอกยังอบอวล หลวงปู่สุขก้าวช้าๆขึ้นสู่เนินสูงที่กลางป่า ตรงนั้นเป็นจุดรวมของบ่วงอาถรรพ์ทั้งหมด ศาลเจ้าลึกลับ บึงดำ เนินทรัพย์ต้องคำสาป และต้นจามจุรีที่เด็กผีเคยสิง หลวงปู่ปักกลดกลางลาน ท่านวางบาตรขันน้ำลูกประคำและไม้เท้าเรียงเป็นวงกลม พร้อมเริ่มสวดคาถาใหญ่เสียงเข้ม อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ สัพเพสัตตาเวราโหนตุอัพยาปัชชาโหนตุ ทันใดนั้น ลมหมุนแรงจนใบไม้กองเป็นวง ดวงวิญญาณทั้งหมด ผีพรายบึงดำ เด็กผีต้นจามจุรี เสือสมิง และเงาคนบนหน้าผาปรากฏรอบหลวงปู่ พวกเขาโหยหวนเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อหลวงปู่ยกไม้เท้าและประนมมือแผ่เมตตา แสงสีทองอ่อนลอยขึ้นจากพื้นดิน ปรากฏเป็นสายแสงพุ่งตรงไปยังวิญญาณทุกดวง เจ้าทั้งหลาย อาตมาไม่ทำลายเจ้า แต่อาตมาจะเปิดทางให้เจ้ากลับไปเกิดตามกรรมของตัวเอง หลวงปู่กล่าวเสียงหนักแน่น เสียงกรีดร้องค่อยๆเงียบลง ร่างวิญญาณละลายเป็นแสงสีทอง ลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า หัวกระโหลกในศาลเจ้าลอยขึ้น หมุนวนราวกับถูกปลดพันธนาการ ก่อนหล่นลงพื้นกลายเป็นผงเถ้าดำ ผีพรายและเด็กผีค่อยๆลอยขึ้นตามสายลม เหมือนร่างได้ปลดบ่วงพันธนาการ หลวงปู่สุขเดินไปรอบลาน ชี้ไม้เท้าลงที่เนินทรัพย์ต้องคำสาป ทรัพย์นี้ถูกฝังเพราะความโลภของคนตายและคนอยู่ ปล่อยไว้แบบนี้จะเกิดทุกข์ไม่สิ้น อาตมาจึงผนึกด้วยพระธรรม ดินบนเนินทรัพย์ค่อยๆพรุนลงฝังขุมทรัพย์ด้วยคาถา บ่วงและเวรทั้งหลายสงบลงอย่างสมบูรณ์ สายลมเย็นพัดผ่านป่าเขาจุกอีกครั้ง คราวนี้เงียบสงบ เสียงนกแสกกลับมาร้อง เสียงน้ำไหลจากลำธารชัดเจน หลวงปู่สุขถอนหายใจยาว บ่วงอาถรรพ์ถูกปลดแล้ว ป่ากลับมาสงบ เงาของอดีตหมดไป แต่กรรมของคนยังคงอยู่ ผู้ใดโลภหรือทำบาปต้องชดใช้เอง ท่านยกกลดเดินลงจากเขาจุก ท่ามกลางป่าที่กลับมาสงบ ร่องรอยความโหดร้ายและความหลอนค่อยๆเลือนหายไป แต่ความขลังของเขาจุกยังอยู่ สำหรับผู้ใดที่กล้าก้าวเข้าไป